สิพามาเก็บขี้เหล็กอยู่ข้างล่างครับ แต่ก่อนอยู่บ้านอยู่ล่างนะครับ ปลูกผักปลูกหยังไว้หลายตัวแต่ก่อน ขมิ้น ขมิ้น หางช้างของผมปลูกมาหลายปีแล้วยังเป็นส่ำนี้อยู่ไหม ยังเป็นหางหนู บ่แม่นหางช้าง เป็นหางหนู หลายปีเลยครับ ส่ำนี้ 4 5 6 ปี 7 ปี ส่ำนี้อยู่ ปลูกไว้เบิดซุอย่างครับ อยู่ข้างล่าง แต่มันฮก กล้วยก็มีนะครับ บ้านอยู่แต่ก่อน แล้วก็พังมาอยู่เทิงเขา จานดาวเทียม บ่ทันห่าง หมากนาว โอ้ย บานเบิดแล้วครับผม นึกว่าบ่ทันได้บาน หมากนาวก็ปลูกไว้เพียบ มันฮก บ่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างเทิงก็บ่ได้ มันลงมาข้างล่างจักเทื่อ ฮกซ่างเถาะ หนุ่มอุบลคนชุมพร สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ว่าสิพามาเบิ่งขี้เหล็กบานเบิดแล้วครับ เก็บดอกมันนะ ดอกมันไปแกง สิพามาย่างเบิ่งดอกไม้กวาดต้นอ้อ รู้จักบ่ครับต้นอ้อที่เขาถักไม้กวาดกันน่ะ นี่ครับ ต้นอ้อ หลายครับ เดี๋ยวมันเป็นดอกสิพามาเก็บ แล้วก็สิถักไม้กวาดให้เบิ่ง ถักเป็นอยู่ครับ ถักอันนี้พอได้ใช้ครับ จ่งไว้ จ่งไว้ถ้าให้มัน อันนี้คนเลยไปอยู่ข้างบน นี่มันรำคาญเสียงรถนะครับ อยู่ข้างทาง เลยหนีไปอยู่เทิงเขา จ่งขี้เหล็กจ่งหยังไว้ ปลูกไว้เบิดซุอย่างนะครับอยู่นี่ กล้วยตะไคร้อิหยังปลูกไว้เบิด ให้ไปอยู่ข้างบน อยู่เทิงเขา ขี้เหล็กตัวหนึ่งบ่ได้บักลง กอไผ่กอเผยปลูกไว้ โอ้ บ่ได้มาถางจักมื้อสิได้มาถาง พอได้บ่อยู่ก็ปลูกปาล์มใส่ครับ ปาล์มปีกว่า แต่ส่ำนี้มันฮก บ่ค่อยได้เอาใจใส่มันปานใด โอ้ ฮกคัก บ่ได้มาฉีดยาให้เพิ่น นี่ครับ เสา ม้างไว้อยู่ข้างบน เบิดเฮ็ดข้างบน ได้ยินแต่เสียงรถ เสียงรถมันหลายครับ มันอยู่ข้างทาง บ่มักเสียงรถ นอนอยู่สะดุ้ง นี่ครับ ปลูกไว้ ต้นหมาก อันหมากเหมิกปลูกไว้เบิด โอ้ย ฮกคัก บ่ได้มาเบิ่งดนล่ะ มีแต่ขี่รถผ่าน ไฟกะดับ ต้นหมากนาวหลายครับ ปลูกไม้ประดอกประดับแต่ก่อน สายไฟ โอ้ ว่ามันยังเป็นดอกอยู่ มันเบิดแล้วตั๊วครับนี่ อ่างน้ำ พังไว้อยู่ข้างบนห้องน้ำ ไผมากะกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับ ถ้าอันใดผิดพลาดก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อครับเด้อ พามา ว่าสิมาเก็บขี้เหล็กกันล่ะ แต่ดอกมันบานหมด เก็บดอกมันไปแกงกันนะครับ มักแกงดอกมัน แกงกะทิแหม แกงไอ้อันนี้แซ่บ ใส่หมูสามชั้นแฮงแซ่บแฮงครับ ต้นปาล์ม วงกบก็บ่ได้ขนออกไปเบิด มันได้ขนออกไป ฮก เสียงรถหลาย โอ้ ฮก จอดรถไว้ มาเบิ่งปาล์มต้นลาย สุกบ่ โอ้ บ่สุก หนูกินเบิดละ หนูหลาย มีแต่เสียงรถ จอดรถไว้ ข้างทาง เขามาตัดหญ้า นี่บ้าน นี่ครับ ป้าย ทางป้ายไปอีกบ้านหนึ่ง หมู่บ้านหนึ่ง บ่ไกลกันนะครับ ไปทางนี้ ออกไปทะเล ทะเลก็บ่ไกล 50-60 โลก็ฮอดทะเลแล้ว แต่ก่อนก็อยู่นี่แหละ เลยย้ายไปอยู่เทิงเขา ปลูกไว้ไม้ ปลูกไว้เบิดซุอย่าง ของที่กินได้ ของประดับ มาเอาขี้เหล็ก ก็เลยบ่ได้กินขี้เหล็กดอกครับ ไผที่เฮ็ดงานอยู่ไสก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ว่าสิมาเก็บขี้เหล็ก <laughs> มันบานเบิด สิได้ไปตัดกล้วย เห็นกล้วยเครือหนึ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเด้อครับ หนุ่มอุบลคนชุมพร สวัสดีครับ